ทุกคนอยากรู้หรือไม่จบ VNL ปี 2025 ผลงานของแต่ละสาวไทยทำผลงานกันได้กี่คะแนน พิมพิชยานำทัพ เปิดโผ 5 ดาวเด่นวอลเลย์บอลสาวไทยทำแต้มสูงสุดใน VNL 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 VNL 2025 จบลงเป็นที่เรียบร้อย โดยทีมชาติไทยเอาตัวรอดจากการตกชั้นได้สำเร็จ หลังแบ่งแต้มจากทีมชาติแคนาดาได้ในเกมสุดท้าย ทำให้จบอันดับที่ 17 จาก 18 ทีม มี 6 คะแนนจากการชนะ 1 แพ้ 11 นัด แม้ภาพรวมของผลงานจะไม่หวือหวา แต่ฟอร์มส่วนตัวของผู้เล่นหลายคนอย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะบีมพิมพิชยาก๊อกกรัม ที่ทำผลงานสุดโดดเด่น ทำไปทั้งหมด 178 คะแนน แบ่งเป็นเกมรุก 167 บล็อก 8 และเสิร์ฟ 3 ติดอันดับ 8 ของผู้ทำคะแนนสูงสุดในทัวร์นาเมนต์ นอกจากนี้ยังมีอีก 4 นักตบไทยที่ทำผลงานได้ดีในแง่ของแต้มรวม ได้แก่ ทัดดาวนึกแจ้งทำไป 110 คะแนน เกมรุก 88 บล็อก 20 เสิร์ฟ 2 วริศราศรีทาเลิศทำไป 97 คะแนน เกมรุก 89 บล็อก 2 เสิร์ฟ 6 ธนัชชาสุขสดทำไป 73 คะแนน เกมรุก 64 บล็อก 5 เสิร์ฟ 4 อัชราพรคงยศทำไป 71 คะแนน เกมรุก 65 บล็อก 3 เสิร์ฟ 3 ไม่ใช่แค่ผู้ทำคะแนนสูงสุด แต่ทุกคนในทีมถือเป็นกำลังสำคัญ ที่ช่วยให้ไทยรักษาสถานะในลีกสูงสุดของ VNL ต่อไปได้อีก 1 ปี แล้วแฟนๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ